มาพูดถึงเรื่องเรื่องของคนที่กำลังคิดจะลาออกจากงานประจำก่อนนะครับ จริงๆเนี่ยถ้าถ้าเรามี มีพื้นที่ อยู่แล้วอย่างเงี้ยครับคือผมว่าเป็นอะไรที่ที่ดีมากเลยนะครับสำหรับคนทำงานประจำ ที่คิดจะทำเกษตรนะครับก็ให้ท่านไป ไปสำรวจพื้นที่วางแผนนะครับเรื่องของระบบน้ำนะว่าจะเอาน้ำมาจากไหนมาใช้เรื่องของอ่า จะปลูกอะไรนะครับท่านท่านลองวางแผนดูนะนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีช่วงสายๆวันนี้ผมจะพาทุกคนไปเดินชมสวนนะครับใน บรรยากาศของสวนเกษตรผสมผสานนะที่ผมปลูก ผลไม้พืชผักหลายๆอย่างไว้นะครับ จะพาไปชม ทุเรียนก่อนเลยทุเรียนอายุสามปีนะครับ สภาพมันเป็นยังไงอันนี้ทุเรียนนะ ทุเรียนที่ผมปลูกไว้สามปีมันมันมันสูงอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าลำต้นไม่โตนะ ก็จะมาพูดถึงในส่วนของเกษตรผสมผสานแล้วก็โคกหนองนานะครับเราจะเห็นได้ว่า คำว่าโคกหนองนาเนี่ยเกษตรกับเกษตรผสมผสานเนี่ยมันเป็น เรื่องที่ฮิตติดหูนะครับใน ไม่ว่าจะเป็นโซเชียล Facebook หรือว่า YouTube อะไรต่างๆเนี่ยนะ แล้วก็มันก็จะจะเกี่ยวกับผมยังไงนะครับ ก็ คือนะตอนเนี้ยเราจะเห็นได้ว่าคนที่นะครับทำงานประจำนะไปทำงานต่างจังหวัดเนี่ยเริ่มที่จะกลับบ้านแล้วก็หันมาทำเกษตรผสมผสานกันเยอะเนาะ นะครับอันนี้ต้นทุเรียน ทุเรียนอายุ สามปีนะครับนะคนหันมาทำเกษตรผสมผสานกันเยอะ นะเพราะอะไรนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับทุกวันนี้มันมีสื่อ มีโซเชียลที่เข้าถึงง่ายนะ เข้าถึงง่ายเห็นเห็นภาพเนาะเห็นพื้นที่จริงนะครับแล้วก็ทำให้เราเนี่ยเกิดแรงจูงใจ ในการทำการเกษตรนะ ก็มีคน วัยรุ่นหนุ่มสาวนะครับทุกวันนี้ก็เริ่มที่จะหันมาทำการเกษตรเยอะแยะมากมายเลยนะสำหรับผมเนี่ย ผมก็คิดอยู่เหมือนกันนะครับแต่ ในการทำการเกษตรให้ประสบผลสำเร็จมันไม่ใช่เรื่อง เรื่องง่ายๆเลยนะมันต้องลงทุน เยอะแยะมากมายนะครับถ้าเราจะทำเพื่อ เพื่อเชิงพาณิชย์นะครับไว้ขายผลเนี่ย มันต้องต้องใช้ใช้ทุนพอสมควรนะ แล้วก็มันก็ต้องมีที่นะครับมีที่มี มีน้ำนะเป็นสิ่งสำคัญเลยในการทำการเกษตรนะครับ แล้วก็หลายคนลาออกนะครับ ได้ดูโซเชียลดูแล้วลาออกเพราะว่ามีเขาเรียกว่าอะไร แรงจูงใจนะครับหรือว่า แรงกระตุ้นสูงลาออกมาทำการเกษตรเลยนะครับถ้าแบบนั้นอ่ะถ้าคุณมีเงินหรือมีต้นทุนอยู่แล้วมันไม่ใช่ประเด็นนะครับแต่สำหรับบางคนถ้าทุนน้อยมันก็ทำไม่ได้อย่างผมเองเนี่ยนะครับยังไม่ลาออกนะครับยังไม่ลาออกเพราะว่าก็มีภาระ เยอะแยะมากมายอยู่ก็ยังยังไม่ลาออกครับ ผมก็จะจะทำไว้ก่อนนะครับวางแผนทุกปีปีนี้เราจะปลูกอะไร ปีหน้าจะปลูกอะไรนะครับ วางแผนเป็นขั้นเป็นตอนนะ ปลูกไปเรื่อยๆจนกว่า ที่เราพร้อมแล้วก็ภาระต่างๆเนี่ย นะ ภาระต่างๆเรามันมันน้อยลงนะ เป็นเรื่องของอนาคต หลังจากนั้นละค่อยว่ากันใหม่นะครับ ก็ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะพามาเดินมาชมนะครับ อ่า อันนี้ต้นพับนะ พับ ช็อกโกแลตที่ปลูกไว้อายุน่าจะหกเดือนนะครับ อันนี้ก็ต้นโตได้ดีนะ มาดูอีก อันนี้เป็นอะโวคาโดนะหนึ่งปี หนึ่งปีหนึ่งเดือน นี่ที่ปลูกไว้ หลักๆตรงนี้เลยจะจะเป็นในส่วนของอะโวคาโดนะที่ปลูกไว้เยอะที่สุด อะโวคาโดประมาณก็ ที่ขุดใหม่ครับอะโวคาโดประมาณสี่สิบต้นนะ รวมแล้วในสวนนี่ก็มี ห้าสิบต้นได้นะครับ <coughs> ต้นนี้ก็กำลังสวยเลย อ่ะ วกมาพูดถึงเกษตรผสมผสานก่อนนะครับ คือ การทำเกษตรเนี่ยแน่นอนนะครับมันต้องมันมันต้องมีต้นทุนนะมันต้องมีเงินทุนมันต้องมีเวลานะผมทำมาแล้วหกปี เริ่มทำเรื่อยๆครับเริ่มปลูกทีละนิดทีละหน่อยปีนี้ปลูกอันนั้น ปีนี้ปลูกผักหวานป่าปีนี้ปลูกฝรั่ง ปลูกอะโวคาโดนะครับปลูก มะพร้าวก็ปลูกไปเรื่อยๆนะเราวางแผนไว้นะครับ คือเรา เราปลูกไว้เพื่ออนาคตนะครับไม่ใช่ว่าลาออกปุ๊บแล้วก็มาทำ กว่าที่มันจะได้ผลเนี่ย มันใช้เวลานานมากนะครับ เนาะ อย่างน้อยก็ พืชเนาะพืชผักผลไม้อ่ะบางอย่างเนี่ยถ้าจะให้ติดผลที่เยอะสมบูรณ์มันต้องใช้เวลาประมาณสามปี อย่างมะพร้าวเนี่ยก็ก็ประมาณสามปีนะครับยกเว้นฝรั่งฝรั่งแค่หกเดือนก็ มีผลผลิตมีอะไรให้ห่อแล้วนี่อย่างนี้เป็นฝรั่งกิมจูดูมะพร้าวต้นนี้ครับต้นนี้สามปีเต็มที่ผมปลูกผมปลูกเดือนมิถุนายนนะ นี่แหละสามปี เราเห็นว่าต้นมันก็ยังไม่โตนะแต่ของคนอื่นเนี่ยสามปีเขา เขาเริ่มที่จะ มีลูกนะครับมีผลแล้วแต่ของผมยังไม่โตเพราะ การดูแลของผมเนี่ยมัน มันไม่ดีก็คือว่านะผมทำงานประจำผมจะมีโอกาส และมีเวลามาสวนก็เดือนละครั้งแค่นั้นเองแล้วก็ให้คนที่บ้านก็คือพ่อแม่แล้วก็ยาย เป็นคนดูแลให้นะส่วนผมเนี่ยจะเป็นคนเรื่องของการหาต้นไม้การหาพวก ปุ๋ยหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยนะมาให้ คนที่บ้านดูแล ดูนะครับ ต้นมะพร้าวสามปีแค่นี้เองนะต้นมะพร้าวนะครับ คือ เขาเขาไม่แนะนำให้ให้ให้ตัด ก้านออกอย่างนี้นะครับถ้าถ้าตัดก้านออกเนี้ย ต้นมะพร้าวจะสูงนะอันนี้เป็นมะพร้าวน้ำหอมต้นเตี้ยแต่มันจะสูงเขาห้ามตัดก็คือให้ ให้มันแห้งไปเองแล้วก็ให้มันหลุดไปเองแต่ตัดอย่างนี้คือไม่ถูกต้องนะครับ อ่ะ อันนี้คือผักหวานป่า ผักหวานป่าชุดเนี้ย เป็นชุดอายุ อายุสามปี อันนี้ผมเลิกเก็บยอดละ เข้าหน้าฝน สามปีที่ผมปลูกไว้นะครับ ผักหวานป่าในสวนเนี่ยผมก็มีมีเยอะนะ ประมาณสัก สามสี่ร้อยต้นแล้ว ตอนเนี้ยที่ปลูกไว้ทั้งปลูก ปีนี้ปลูกใหม่ปลูกเก่ามีเยอะนี่ครับ ผักหวานป่า ฝรั่ง แล้วก็ อันนี้เงาะ เงาะเขาก็มี ก็คือมัน แนวทางก็คือเกษตรผสมผสานนะที่ผม ที่ผมทำนะครับ อ่ะวกมาพูดถึงเรื่อง เรื่องของคนที่กำลังคิดจะลาออกจากงานประจำก่อนนะครับ จริงๆเนี่ยถ้าถ้าเรามี มีพื้นที่ อยู่แล้วอย่างเงี้ยครับ คือผมว่าเป็นอะไรที่ที่ดีมากเลยนะครับสำหรับคนทำงานประจำ ที่คิดจะทำเกษตรนะครับ ก็ให้ท่านไป ไปสำรวจพื้นที่วางแผนนะครับ เรื่องของระบบน้ำนะว่าจะเอาน้ำมาจากไหนมาใช้เรื่องของอ่า จะปลูกอะไรนะครับท่านท่านลองวางแผนดูนะนะครับ แนวทางก็คือเกษตรผสมผสานนะที่ผม ที่ผมทำนะครับ อ่ะวกมาพูดถึงเรื่อง เรื่องของคนที่กำลังคิดจะลาออกจากงานประจำก่อนนะครับ จริงๆเนี่ยถ้าถ้าเรามี มีพื้นที่ อยู่แล้วอย่างเงี้ยครับ คือผมว่าเป็นอะไรที่ที่ดีมากเลยนะครับสำหรับคนทำงานประจำ ที่คิดจะทำเกษตรนะครับ ก็ให้ท่านไป ไปสำรวจพื้นที่วางแผนนะครับ เรื่องของระบบน้ำนะว่าจะเอาน้ำมาจากไหนมาใช้เรื่องของอ่า จะปลูกอะไรนะครับท่านท่านลองวางแผนดูนะนะครับ แล้วก็ลงมือทำอย่าเพิ่งลาออก จากงานประจำแล้วก็มาทำนะครับ มันจะเหนื่อยนะ แล้วก็มันจะลงทุนสูง นะ แต่บางคนที่เขามีต้นทุนสูงอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรก็สามารถทำได้ แต่สำหรับคน อ่า คนอย่าง คนที่ต้นทุนมันต่ำอย่างเงี้ยครับ ต้นทุนต่ำอย่างผมเนี่ย ผมก็มีที่แต่เรื่องของต้นทุนในการลงทุนเนี่ยมันไม่เยอะ ผมก็ต้องทำไว้ก่อน บวกกับภาระนะครับ ภาระทางบ้านทางครอบครัวอย่างเงี้ย เราก็ต้องทำไว้ก่อนนะครับ ถ้าถึงถ้าพร้อมจริงๆเนี่ยเรา เราคือถึงจะลาออก จากงานประจำเพื่อมาทำการเกษตรนะครับนะก็เป็นปันการวางแผนระยะยาวพอสมควร อันนี้ก็ผ่านมา หกปีนะครับหกปีที่ ที่เริ่มทำการเกษตรนะครับ ไปเดินชมไปเรื่อยนะครับ ผมจะ บางบางอย่างผมก็จะไม่บอกนะครับว่าคือต้นอะไร เดี๋ยวผมก็จะถ่ายให้ดู อันนี้ก็ต้นอะโวคาโด อันนี้คือเป็นพวกน้อยหน่านะครับ น้อยหน่าไต้หวัน น้อยหน่าสับปะรด น้อยหน่าเนเวอร์ อะไรต่างๆ เยอะ พอสมควร โซนนี้กันบ้างนะโซนนี้ก็จะเป็นในส่วนของมะม่วงนะครับ มะม่วงแล้วก็พับช็อกโกแลต พับช็อกโกแลตก็มีฝรั่งนะฝรั่ง แล้วก็มี อ่าอันนี้ละมุดนะครับละมุดนะ จะเห็นว่าอ่าที่ของผมเนี่ยก็ยังยังยังเป็นป่าอ้อยอยู่เป็นสวนอ้อยอยู่ส่วนหนึ่งก็ประมาณสัก สามไร่นะครับที่ที่ยังเหลือไว้อยู่ นะที่ยังเหลืออยู่เนี่ยครับยังยังมีอ้อยอยู่เพราะว่าคือถ้าถ้าเราจะทำทั้งหมดเลย แน่นอนนะเวลาเราไม่เพียงพอแล้วก็เราดูแลไม่ไหวแน่เพราะว่ามันเป็นเชิงเกษตรวันหยุดนะครับ แล้วก็คนดูแลก็ เป็นคน พ่อแม่เป็นคนแก่ที่อายุหกสิบปีขึ้น มันก็ลำบากถือว่าลำบากพอสมควรนะครับเราก็เลยเริ่มเริ่มแค่นี้ เริ่มประมาณสักอ่าประมาณสี่ไร่นะครับทั้งหมดเลยนะสี่ไร่นะครับผมเริ่มมาเรื่อยๆนะเริ่มปีละ อ่าหนึ่งไร่สองไร่สามไร่จนมาปีที่แล้วเนี่ย ก็ ขยายขุดคลองนะครับอีกประมาณสักสองไร่นะเนี่ยคลองอย่างที่เห็นเนี่ยสองไร่ อ่ะอันนี้ต้นอะไรเนี่ยอันนี้คือ ต้นอบิวนะครับอบิวไต้หวันเนี่ยที่ผมปลูกไว้ประมาณ อ่าสี่เดือนได้นะครับ เป็นไม้เสียบยอด ต้นยังเล็กอยู่แล้วก็ ข้างๆก็จะมีฝรั่ง อันนี้ก็จะเป็นต้นมะยงชิดนะครับที่ผมปลูกไว้อายุ อันนี้อายุจะสองปีแล้วนะแต่โตแค่นี้เองถือว่า โตยากอยู่เหมือนกัน นี่อันนี้ขนุนขนุนสามปีโตอย่างเดียวครับยังไม่มีผลเลย คือมันสูงอย่างเดียวเดี๋ยวผมต้องคงต้องตัดปลายออกอันนี้เป็น ขนุนแดงสุริยา ที่ปลูกไว้สามปี ครับนี่ก็คือบรรยากาศนะครับ บรรยากาศของ สวนผสมผสานนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ